มึงเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ SUZUKI Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ Marshmallow Beach Front หาดพลาจังหวัดระยอง บ้านพักริมชายหาดเพียง สอง ชั่วโมงจากกรุงเทพ พร้อมระเบียงนั่งชิลดูบอลที่เหมือนได้อยู่กลางทะเลจริงๆ เริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พักได้ สิบ คน เสริมรวมได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า คน จองที่พัก Marshmallow Beach Front ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควันหลงหลังจากเรื่องราวของราสมุสฮอยลุนนะครับที่โดนโรเบโตเดมาโยผู้เล่นของซานมาริโนแทงเข้าใส่บริเวณแผ่นหลังนะครับในเกมที่เดนมาร์กเจอกับซานมาริโนนั่นแหละครับล่าสุดเจ้าตัวยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฮอยลุนโพสต์สตอรี่ใน Instagram นะครับว่าเราพยายามเต็มที่ในทุกวันนะเพื่อให้เราเนี่ยเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดและส่วนหนึ่งนั่นคือการรักษาความฟิตเพื่อให้ลงเล่นได้ในทุกเกมแต่พฤติกรรมของนักเตะซานมาริโนที่พยายามทำให้ตัวเขาบาดเจ็บเนี่ยนะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้แต่ว่าเดมาโยเองก็ไม่อยู่เฉยๆนะครับเขาก็ตอบโต้ฮอยลุนกลับมาเหมือนกันว่าวันนี้ผมได้อ่านข้อความของมิสเตอร์แปดสิบล้านยูโรซึ่งก็หมายถึงฮอยลุนนะครับเขาบ่นเพราะว่าได้รับการต้อนรับที่หนักหน่วงจากเกมรับซานมาริโนเจ้าหนูเอ้ยในโลกฟุตบอลตอนนี้เนี่ยนะพอการเข้าปะทะหนักๆมันเริ่มหายไปเนี่ยพวกนายก็สามารถทำให้เราเนี่ยเป็นตัวตลกได้ด้วยท่าทางที่น่าเกลียดทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมาหรือพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อให้ วี เอ อาร์ เนี่ยตัดสินให้ทีมนายได้จุดโทษฉันเนี่ยนะอยากเห็นนายลงเล่นเมื่อสิบห้าปีที่แล้วช่วงที่มันมีแต่ลูกผู้ชายเท่านั้นที่เล่นฟุตบอลนายน่ะมันน่าผิดหวังนะฮอยลุนขอให้นายโชคดีก็แล้วกันนั่นคือการตอบกลับของเดมาโยนะครับแต่ประเด็นก็คือการเข้าบอลของเดมาโยเนี่ยก็ไม่ใช่การเข้าบอลที่ขาวสะอาดนะครับกับการพยายามใช้เข่าแทงไปที่แผ่นหลังของคู่ต่อสู้ฮอยลุนเองนะครับก็ยอมรับนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการเจตนาทำร้ายครับ คือการเข้าสกัดหนักหน่วงถ้าอยู่ในเกมไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าถ้าเข้าบอลติดดาบตั้งใจทำร้ายต่อให้จะเตะบอลยุคสมัยไหนก็ไม่มีใครเขาโอเคนะเดมาโยนะไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับไตเรลมาเลเซียมาให้เราอัปเดตกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสตีเฟนเรลสตันผู้สื่อข่าวจาก Manchester Evening News ก็ อัปเดตให้เราฟังนะครับว่าไตเรลเนี่ยน่าจะกลับมาได้ไม่ในช่วงเดือนธันวาคมก็ช่วงปีใหม่ไปเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีข้อมูลระบุมานะครับว่าไตเรลเนี่ยบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่ซีซั่นก่อน แต่ว่ายูไนเต็ดพยายามที่จะให้เขาเนี่ยฉีดยาแก้ปวดเพื่อฝืนลงเล่นนะครับ เรื่องนี้มี สอง มุมนะครับ ในมุมแรกก็คือทำไมสโมสรถึงต้องให้นักเตะฝืนลงเล่นทั้งที่มีโอกาสบาดเจ็บหนักกว่าเดิม ทีมแพทย์ชุดนั้นเนี่ยนะครับมีจิมม็อกซันครับหัวหน้าแพทย์คนเก่าดูแลอยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาออกจากงานไปแล้วนะครับ ประเด็นที่ สอง ก็คือต้องชื่นชมมาลาเซียนะครับที่ฝืนอาการบาดเจ็บลงเล่นเพื่อทีมครับ จริงๆก่อนหน้านี้นะครับเรื่องราวของมาลาเซียไม่ค่อยมีใครออกมาเปิดเผยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องราวที่แท้จริงว่าสรุปเจ็บนานเท่าไหร่แล้วก็จะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าโดยสรุปตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาประมาณว่ารออีกประมาณ สอง เดือนครับกว่าที่เขาจะกลับมาได้ ซึ่งนี่ก็เป็นบทเรียนของการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทีมแพทย์นะครับ ซึ่งมีม็อกซันดูแลก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าในเคสก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ลิซันโดรมาร์ติเนสเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกตั้งแต่เดือนเมษายน ทีมแพทย์ชุดที่ว่านำโดยม็อกซันนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ตัดสินใจให้ลิชาผ่าตัด คือให้ใช้วิธีปล่อยให้หายเองนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าในช่วงต้นซีซั่นครับ ประมาณเดือนสิงหาคมกันยายนนี่แหละครับ ลิชาก็กลับมาลงเล่นอย่างที่เห็น แล้วก็เจ็บซ้ำที่จุดเดิม พักยาวไปอีกครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมแพทย์ของยูไนเต็ดเปลี่ยนหัวหน้าทีมแพทย์นะครับ มาเป็นแกรี่โอดริสโคลอดีตหัวหน้าแพทย์ของอาร์เซนอลซึ่งได้รับการยอมรับจากบุคคลในวงการเดียวกันว่ามีฝีไม้ลายมือทีเดียวนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์สูงนะครับ ก็ต้องมารอดูผลการรักษาแล้วก็การแก้ปัญหานักเตะบาดเจ็บของโอดริสโคกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะทำให้ความฟิตของนักเตะยูไนเต็ดดีขึ้นไหม list นักเตะบาดเจ็บของยูไนเต็ดเนี่ยมันจะน้อยลงหรือเปล่านะครับ ซึ่งพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ ดูบอลกับแนทเองย้ำว่ายังไม่มีสื่อระดับสูงใดๆครับ ที่รายงานสภาพร่างกายล่าสุดของทั้งคาเซมิโร่แล้วก็โซเฟียนอัมราบัตนะครับ ฉะนั้นก็รอเช็คจากตัวเอริกเทนฮากเองในการแถลงข่าวก่อนเกมเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันศุกร์หรือว่ารอผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานน่าจะชัวร์ที่สุดครับฟลอเรนแพลตเทนเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าว tier สามจากสกายเยอรมนีก็ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจเจาเนเวสกองกลางดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของเบนฟิก้านะครับลักษณะการเล่นคือเป็นมิดฟิลด์เชิงรับที่เล่นในทั้งเบอร์ หก คือกลางตัวต่ำแล้วก็เบอร์ แปด คือกลางสไตล์ box to box นะครับสกัดบอลได้แน่น แล้วก็มีเทคนิคที่ดีเล่นในพื้นที่แคบๆ แล้วก็เอาตัวรอดแก้ press ได้ดีมากๆนะครับบวกกับการจ่ายบอลที่ให้เท้าสู่เท้าแม่นลำเลียงบอลจากกลางสนามขึ้นไปด้านหน้าได้ แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของความสูงนะครับ เพราะว่าเนเวสเนี่ยสูงแค่ หนึ่งร้ อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้น แน่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นรองคู่ต่อสู้ในการดวลลูกกลางอากาศนั่นเองครับ สื่อบางสำนักก็ระบุว่าเนเวสเนี่ยมีลักษณะการเล่นคล้ายกับเอนโซ เฟอร์นันเดส มิดฟิลด์เชลซีที่เคยอยู่เบนฟิก้ามาก่อน ถึงกับมีการตั้งฉายาว่าเขาเนี่ยคือนิวเอนโซครับ อย่างไรก็ตามนะครับเบนฟิก้าเพิ่งจะต่อสัญญากับเนเวสออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็ตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ครับ นี่คือโจทย์สำคัญที่รอยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์แหละครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าทีมซื้อขายของปีศาจแดงที่ไม่แน่ชัดว่าจะเป็นทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟหรือเปล่านะครับ จะจัดการบริหารสถานการณ์งบประมาณ แล้วก็ดีลเป้าหมายเสริมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเอาไว้อย่างไรบ้างครับ ทิ้งท้ายกับเรื่องราวล่าสุดของเจดอนซานโชนะครับที่เขียนโดยพอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก Times ครับ อันดับแรกคือค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ายูไนเต็ดรอเวลาที่จะปล่อยตัวซานโชออกจากทีมไป โดยที่มีดอร์ทมุนด์เนี่ยให้ความสนใจนะครับ แต่ปัญหาคือทีมเสือเหลืองเนี่ยไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของซานโช สุดท้ายก็มีโอกาสที่ดีลอาจจะจบที่การยืมตัว แล้วก็แชร์ค่าเหนื่อยกันนะครับ ต้องรอดูสถานการณ์กันอีกทีนะครับ แต่ว่าเรื่องราวที่เฮิร์สจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือชีวิตของซานโชในตอนนี้ครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่ายูไนเต็ดเพิ่งจะต่อเติมทำอาคารซ้อมสำหรับทีมหญิงเสร็จไป และนักเตะจากทีมเยาวชนก็สามารถมาใช้ห้องยิม ห้องออกกำลังห้อง weight training ที่นี้ได้ครับ ซึ่งซานโชก็ต้องมาใช้ห้องนี้แหละครับในการรักษาสภาพความฟิตครับ มีข้อความหนึ่งนะครับเป็นข้อความแรงบันดาลใจสำหรับเด็กๆเยาวชนครับที่เขียนไว้ว่าผู้ชนะทุกคนเคยอยู่ในจุดที่ต้องเริ่มต้นมาก่อนครับ ซึ่งซานโชก็ต้องมาเห็นป้ายนี้ตอนที่เข้ายิมด้วยนะครับ แต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าความสะดวกสบายของสถานที่ฝึกซ้อมของเยาวชนเนี่ยไม่เท่ากับทีมชุดใหญ่ครับ แถมตึกและบริเวณที่ทีมเยาวชนซ้อมก็อยู่ห่างจากทีมชุดใหญ่คนละฟากเลยนะครับ ณ เวลานี้ซานโชยังไม่รับอนุญาตให้เข้าตึกทีมชุดใหญ่ รวมทั้งโรงอาหารครับ เขาก็ต้องไปกินข้าวกับเด็กๆเยาวชนนะครับ ซึ่งข้าวของทีมชุดเยาวชนเนี่ยนะครับ ก็มีแค่ข้าวกล่องพลาสติกสีดำติดตราสโมสรเอาไว้นะครับ ไม่ได้มีโรงอาหารเต็มสูบ มีอาหารให้เลือกมากมาย เหมือนกับนักเตะทีมชุดใหญ่ ส่วนห้องแต่งตัวเปลี่ยนชุดก็ไม่ได้ดีเหมือนกับที่ทีมชุดใหญ่ใช้ด้วยเช่นกันครับ คำถามคือถ้าเซอร์เจมส์เรดคลิฟและทีมงานเข้าโมเดลด้านกีฬาแล้วนะครับ สถานะของซานโชจะเป็นอย่างไร เฮิร์สก็ให้ข้อมูลว่าไม่น่าจะต่างจากเดิมนะครับ เพราะว่าตัวของเซอร์จิมเองณเวลานี้ก็ชื่นชอบแนวทางการทำงานของเทนฮากครับ แต่ก็นั่นแหละครับถ้าซานโชไม่ออกมาขอโทษเทนฮาก ซึ่งมันก็ผ่านเวลามาแล้วเกือบสองเดือน เขาก็ต้องใช้ชีวิตในแคริงตันแบบนี้ แล้วก็รอเวลาตลาดซื้อขายเปิดอีกสองเดือนข้างหน้า เพื่อรอย้ายทีมออกไปครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่ซานโชต้องเผชิญครับ มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเดิมนะครับ ช่วงท้ายครับ ท่านใดอยากจะลงโฆษณากับดูบกับแนทในหลากหลายรายการนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอส ไซน์ ทอล์ก ทู เน็ต นะครับ หรือว่า inbox มาที่เพจก็ได้นะครับ มีราคาสุดคุ้มพิเศษครับ แล้วก็ฝากกิจกรรมจาก Main Stand นะครับ Footballista on Stage ครั้งที่ สาม นะครับ ก็จะมีทอล์กโชว์เล็กๆนะครับ จากพี่ยักษ์ดอยแดงครับ น้องชุแมนซีนะครับ แล้วก็ผมดูบอลกับแนทนะครับ ก็มาเจอกันครับ แสดงพลังของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภูมิใจที่ได้เชียร์ทีมของเรานะครับ ท่านใดที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏนะครับ หรือว่ามีลิงก์อยู่ที่ปักหมุดด้านล่างในคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถไปติดต่อทีมงานของ Main Stand ได้เลยเช่นกัน และท้ายที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนช่องแฟนเพจที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็รับชมคลิปจนจบทั้งหมดเป็นกำลังใจครับ ให้กับผม แล้วก็ทีมงานมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ ซูซูกิ และ Marshmallow Beach Front